สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่สวนที่นาริตะนะคะ สวยไหมคะทุกคน บรรยากาศ ลืมเอาไมค์มา <laughs> นี่พามาชมบรรยากาศสวยๆ นกเป็ดนะคะ นกเป็ดทุกคน นี่ โอ้ มาชมดอกบ๊วยค่ะ มาชมดอกบ๊วยเนาะ แต่ว่าตอนนี้อยู่ที่สระน้ำวัดนาริตะนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายดอกบ๊วยให้ดูนะคะทุกคน แต่ต้องเดินไปอีกนะ เดี๋ยวค่อยเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นมุมไฮไลท์ศาลานะคะ วัดนาริตะซังเนาะทุกคนเนาะ โอ้ วันนี้แดดอุ่นค่ะ แต่พรุ่งนี้ก็จะมีหิมะตกนะคะทุกคน วันนี้แดดอุ่น โอ้ เมื่อกี้ปลาเยอะๆ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เราไม่มีหัวอาหารมาเนาะ ถ้ามีหัวอาหารมาเยอะมากเลยนะ จะมีเป็นนก น้องนกก็ดูดินอน ถึงเวลานอน <laughs> ถึงเวลานกนอนค่ะทุกคน โอ้ สวย มุมสวยค่ะทุกคนเนี่ย ดูดิ สวยงามมากๆ เลยมุมศาลา ชอบมากเลยค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะทุกคน อันนี้จะเป็น ถ่ายมุมนี้ค่อยหน้าขาว เมื่อกี้หน้าดำปี๋เลย <laughs> อันนี้ดูดิ หินเขาทำเหมือนดอกเห็ดเลยทุกคน หิน สวยอะ สวยนะ เขาทำสวยสวยทุกคนเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆ ด้วย เนี่ย แล้วก็มีที่นั่งด้วย ที่นั่งชมวิวดูดิ เนี่ยทุกคน โอ้ ถ้าเน็ตเยอะๆ นะ น่านั่งไลฟ์นั่งอะไรเนาะทุกคน ดูสิ สวยงามมากเลย เป็นหิน หินเหมือนดอกเห็ดเลย <laughs> เห็นหยังก็เป็นเห็ดหมดอะจ้ะทุกคน คนมักเห็ดเนาะจ้ะ โอ้ สวยสวย เดี๋ยวพาไปเล่นกับน้องนก โอ้ย นกเยอะ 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 ปลาเยอะ ปลาเยอะ นกเยอะ เนี่ย นก มาทำอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรให้กิน <laughs> นกมาหาไม่มีอะไรให้กินเลย ดูนกน่ารักมากเลยทุกคนดูดิ อันนี้เขาเรียกนกอะไร นกเขาเหรอ นกเขาเนาะ นกเขาก็ไม่ใช่นกเราใช่ไหมคะทุกคน <laughs> สวยงามมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ถ่ายธรรมชาติที่วัดนาริตะซังให้รับชมนะคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ Phen อยู่ในญี่ปุ่นค่ะ สวยไหมคะทุกคน สวยมาก ชอบมุมนี้ เดี๋ยวจะถ่ายภาพลงเนาะทุกคนเนาะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับ อู้ย นกบินตกใจหมดเลย <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ บ๊ายบาย